สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงบ่าย ของมื้อวันที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทาง เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางตัวเลข จากหลวงพี่ขุนหาญนะคะ พี่น้องคะงวดนี้มื้อนี้นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ จากมื้อนี้ไปจนฮอดมื้อประกาศผลวันที่ 16 นะคะ ตัวเลขของหลวงพี่เราสิเอาชุดนี้ เป็นชุดสุดท้ายบ่เปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะชุดนี้นะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้าทั้งบนทั้งล่าง 63 ตรงๆ แล้วก็09 เป็นตัวตัดเลนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ ตัวเลขของหลวงพี่เราก็ได้เม็ดเดียวคือเก่าทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่าก่อนที่สิเข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ จากหลวงพี่ขุนหาญค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องนะคะแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะ บัดนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะเนาะแอดกสิพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข จากหลวงพี่ขุนหาญค่ะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการนะคะหลวงพี่
เจริญพร
มาติดตามโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะ
อันนี้คือท้ายสุดสุดท้ายจริงๆ
หลังจากสุดนี้ล่ะสิบ่เปลี่ยนอีกแม่นบ่คะหลวงพี่คะ
บอ
เอาชุดนี้เลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ชุดนี้ให้วิ่งบน6
วิ่งบน6ค่ะ
จับ3ตัว962
962ค่ะ
862
862ค่ะ
เม็ดเดียว62
เม็ดเดียว62ค่ะ
ล่าง
ค่ะ
วิ่ง7
ล่างวิ่ง7ค่ะ
เม็ดเดียว7227
7227ค่ะ
แค่นี้แหละ
เอาสูนี่เลยนะคะลุงพี่
เอาชุดนี้เลย ชุดสุดท้ายแล้ว
จ้ะ
ทีนี้ก็จะไม่ได้บอกใครแล้วส่งให้หมดแล้วทุก ไอช่อง
ค่ะ จ้ะอันนี้คือสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะหลวงพี่เนาะ
สุดท้ายแล้วท้ายสุดแล้ว
เอ่อ
จริงๆแล้ว
จริงๆแล้วเนาะหลวงพี่ได้ลอตเตอรี่ไว้หลายปานใดล่ะคะเนี่ย ซื้อไว้
ฮะ
หลวงพี่ได้ลอตเตอรี่ไว้ไปคะ
สั่งเข้าเจ้าไว้แล้ว อย่างละ 5 ใบ
อืม ค่ะ
เข้าเจ้าว่า62ทางนี้เห็นเบิดดีนะนี่สั่งไว้ก่อน
ค่ะ
แต่เลขไอ้หลังหนึ่งนี่ดังเนาะ
ค่ะอันไหนนะ
14ไอ้เลข14นี่ดังเนาะ
ว้ายมันก็สิตรงวันวาเลนไทน์ล่ะค่ะหลวงพี่คิดว่า
หาบ่ได้เลย
อืมจ้ะ หลวงพี่
72นี่กระแสแถวทางเนี้ยมีกระแส
เหรอคะ
72ว่าจะดังอีก
อืม ค่ะ หลวงพี่ฝันดีบ่งวดนี้
ฝันอยู่ฝันว่าอัน ข้าเจ้าหันมาบอกว่าหันหวยออกแล้ว
ค่ะ
นี่ก็ถามข้าเจ้าว่าหวยออกอีหยังล่ะ เพิ่นบอกว่าไงเจ้าบ่ฮู้จะไปอยู่ไสมา โอ้ยบ่ฮู้แล้วมัวแต่เฮ็ดเวียกอยู่ อันล่างอัน27ว่าซั่นน่ะ
อ้าวมาตรงเลยเนาะค่ะหลวงพี่
แม่นนี่ก็ว่าโอ้ตรง คักกันตื่นมาก็มานั่งคิดเอ๊ะมันคือวะ ก็เลยจดเอาตัวนี้ไว้ก่อนแล้วก็เอาไปนอนเสี่ยงเบิ่งหั่นนะ
ค่ะ
แล้วก็ฝันว่าอันเจ้าของอันถูกเลขนี่ล่ะเขาเจ้ามาบอกว่าเลขออกก็โอ้ยถูกแล้วฉันถูก50 บาท
ค่ะ
ว่าถูกกัน27 72นี่ล่ะ
ค่ะ
นี่เขาเจ้าก็ถามว่าหัน3โตหัน ถูกบ่ นี่ก็ว่าโอ้ยบ่ถูกดอก3โตหั่นนะ
ค่ะ
นี่ก็สะเดิดตื่นเลยไหม
เอาอันในความฝันนี่สามตัวก็เลยรู้บ่คะบัดนี้หลวงพี่ สาม
สามโต
ค่ะ
สามโตอันเจ้าว่ามันออกอัน363นะ
โอ้ในความฝันนี่คือสามตัวนี่ออก363บ่คะหลวงพี่
แม่น
ค่ะ
นี่ก็ว่าโอ้บ่ถูกของมีบ่ถูกในความฝันน่ะนะ
จ้ะ
ว่าเจ้าของถึกแต่เล็กลางหั่นนะ
อืม ค่ะ
27แบบนี้
ค่ะ โอ้
แล้วก็เสด็จตื่นมากก็ มาเบิ่งว่า มันตรงกันตัวนี้กับที่ว่าเขียนล็อกไว้
ค่ะ
คำนวณไว้
ค่ะ คือหลวงพี่อัน ได้ตัวเลข7227นี่มาสก่อนจังค่อยหลวงพี่จังค่อยเอาไปเสี่ยงแม่นบ่คะหลวงพี่
แม่น
อ๋อก็ฝันก็เลยได้มาตรงกัน อืมค่ะหลวงพี่
ก็ฝันซ้ำนี่ล่ะนี่ก็บ่ฝันอีกเลย
จ้ะ ฝันเมื่อคืนนี่บ่คะหลวงพี่เนี่ย
ฝันไอ้เมื่อคืนมันพัก
อ๋อคืนวันพระที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่น
จ้าหลวงพี่ โอ้ก็ได้อย่างละหายุ่นบ่คะหลวงพี่นี่
พัก ฮะ
ได้อย่างละหาใบลอตเตอรี่27 นี่ก็ได้หาใบบ่คะหลวงพี่
แม่น แม่น
โอ้ ค่ะ
กลับไปไอ้ทั้งตัวกลับทั้งตัวตรง
ทั้ง7227วันดีค่ะ62พร้อม
แม่นแม่น
จ้ะจ้ะหลวงพี่โอ้ยขอบคุณหลวงพี่หลายๆค่ะมื้อนี้
อ่า
เอาชุดนี้แล้วเนาะ ล่าสุดเลยเอาชุดนี้บ่เปลี่ยนแปลงอีกแล้วเนาะค่ะหลวงพี่เนาะ
แม่นแม่นเอาที่นี่ล่ะ
จ้าได้ค่ะหลวงพี่
โอเคอ่ะเนาะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะหลวงพี่กราบนมัสการนะคะ ค่ะสาธุค่ะจ้า
เจริญพร
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากหลวงพี่ขุนหาญนะคะ หลวงพี่ว่าโค้ง ในคลิปนี้โค้งนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะคะพี่น้องคะงวดมือวันที่16งวดนี้โค้งนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาเฮากลับมาเบิ่งแนวทางของหลวงพี่ขุนหาญนะคะ หลวงพี่ขุนหาญวิ่งบน6ค่ะพี่น้องคะวิ่งบน6ตัวเลขมี962 862แล้วก็62นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ล่างวิ่ง7นะคะล่างวิ่ง7นะคะตัวเลขมีเม็ดเดียวคือ2772นะคะ2772เม็ดเดียวเลยนะคะพี่น้องคะบัดนี้เลขความฝันได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อความฝันนะคะอันนี้หลวงพี่เราได้เป็นโตเลยนะคะคือตัวเลข363แล้วก็27นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมันร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากหลวงพี่ขุนหาญค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากหลวงพี่ขุนหาญนะคะตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลก็มีเพียงซ้ำนี่ค่ะพี่น้องคะเอาไว้พอกันไหมกับแอดได้คลิปหน้าได้ค่ะได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ